ในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีวรรณกรรมจีนยุคโบราณเรื่องหนึ่ง ชื่อห้วยหนานจือ หรือชายชรากับม้าที่หายไป เขียนโดยเจ้าชายหลิวอัน แห่งรัฐห้วยหนาน เป็นแนวคิดที่ถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง ในเรื่องของความเป็นโชคดี โชคร้าย และสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆของจีนโบราณนะคะ มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชายของเขา ทั้งสองเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แล้วก็เลี้ยงม้าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดของบ้าน วันหนึ่งม้าตัวนั้นหายไปในป่า ชาวบ้านก็พากันเห็นใจ แล้วก็พูดว่า ลุง โชคร้ายจริงๆ ม้าหายไปแบบนี้คงลำบากแย่ แต่ชายชรากลับไม่แสดงความวิตกกังวล เขาเพียงแต่ยิ้มบางๆ แล้วตอบว่าโชคร้ายหรือโชคดี ใครจะรู้ ไม่นานหลังจากนั้นนะคะ ม้าตัวเดิมก็กลับมาพร้อมกับม้าป่าอีกหลายตัว ชาวบ้านต่างพากันแสดงความยินดี ลุงลุงโชคดีจริงๆ ม้าหายไปแป๊บเดียว กลับมาพร้อมม้าป่าอีกตั้งหลายตัว ชายชราพยักหน้าช้าๆ แล้วยิ้มก่อนที่จะกล่าวว่า โชคร้ายหรือโชคดีใครจะรู้ ลูกชายของเขาตื่นเต้นกับฝูงม้าใหม่ จึงพยายามฝึกพวกมันให้เชื่อง แต่โชคร้ายเขาพลัดตกจากหลังม้าจนขาหักไม่สามารถเดินได้ ชาวบ้านต่างพากันถอนหายใจ แล้วพูดว่าคราวนี้ลุงโชคร้ายแน่ๆ ลูกชายมาขาหักแบบนี้ ใครจะช่วยดูแลม้า ชายชราไม่ได้แสดงความทุกข์ใจเช่นเคย และยังคงกล่าวคำเดิมโชคร้ายหรือโชคดี ใครจะรู้ ไม่นานนักกองทัพของจักรพรรดิเดินทางมายังหมู่บ้าน เพื่อเกณฑ์ชายหนุ่มทุกคนไปเป็นทหารออกรบ ลูกชายของชายชรารอดพ้นจากการถูกเกณฑ์ทหาร เพราะเขาขาหัก ขณะที่ชายหนุ่มคนอื่นๆถูกพาตัวไป และหลายคนไม่ได้กลับมา ชาวบ้านหันมาหาชายชราอีกครั้ง และกล่าวว่าลุงโชคดีจริงๆ ถ้าลูกลุงไม่ขาหัก ป่านนี้คงจะต้องไปออกรบแล้ว ชายชรามองพวกเขาแล้วพูดคำเดิมอย่างใจเย็นว่าโชคร้ายหรือโชคดี ใครจะรู้ เรื่องราวนี้สอนถึงหลักคิดในความไม่แน่นอน ดังนั้นเมื่อเราเผชิญกับความล้มเหลวหรือความสูญเสีย อาจจะให้ลองถามตัวเองดูว่านี่เราโชคร้ายจริงๆหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะตามมา เพราะเรื่องราวเมื่อยังไม่จบ อาจจะมีการพลิกเกมพลิกผันตอนจบนั้นอาจจะดีกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้